สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถักวนกลับมาจนถึงดอกแรกที่เราได้ทำการขึ้นต้นแล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ โซ่5ค่ะ 4ระหว่างกลางช่องโซ่นะคะ จากนั้นโซ่5 4ที่กลีบแรกนะคะของดอก ตัดไหมค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการต่อไหม ที่มุมเสื้อนะคะ ต่อลงที่ระหว่างช่องโซ่5นะคะเมื่อต่อไหมแล้วโซ่1แล้ว X ลงที่ช่องเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่5 X ที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5 X เราจะถักโซ่5วนรอบนะคะ กลับมาจนตรงถึงจุดที่เราขึ้นต้นนะคะ เดี๋ยวเราถักไปเรื่อยๆเลยค่ะเมื่อเราถักวนมาจนถึง X หลักแรกแล้วนะคะ จบแถวด้วยการ C ค่ะ
ต่อไปนะคะ แทงหัวเข็มลงในที่ช่องโซ่ค่ะ ถัก X ลงในช่องนะคะ X ลงในช่อง 5 ครั้งนะคะ ช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เราจะถัก X ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ เมื่อถักจนถึงหลักสุดท้ายแล้ว แล้วก็ C ที่ X หลักแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ถัก X อีกแถวหนึ่งนะคะ เราจะถักวนไป จนมาถึงด้านนี้นะคะ พอถึงด้านนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำรังดุมกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ถักมาจนถึงอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะใช้เข็มกลัดมาร์กจุดที่เราต้องการทำรังดุมไว้นะคะ ก็ มาร์กจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เราจะทำการถัก X ไปจนถึงจุดที่เราได้มาร์กไว้ค่ะ เมื่อเราทำมาถึงจุดที่มาร์กไว้แล้วนะคะ ก็ แกะเข็มกลัดออกนะคะ X ลงในจุดที่มาร์คค่ะ จากนั้นเราจะถักโซ่ 15 หรือถักให้ได้เท่ากับขนาดความกว้างของกระดุมที่เราต้องการใช้นะคะ แล้วทำการถอดหัวเข็มออกจากห่วงนะคะ จากนั้นแทงหัวเข็มลงใน หัวตัว X นะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นห่วงรังดุมแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการถัก X โดยรอบห่วงเลยค่ะ เมื่อเราถัก X โดยรอบแล้วนะคะ จากนั้นเราจะแทงหัวเข็มลงที่จุดที่เรามาร์กไว้นะคะ C 1 ครั้ง ต่อไปเราจะถัก X ไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราทำการมาร์กไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำรังดุมแบบเดียวกันนี้ในทุกจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะกลับมาดูกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ถักรังดุมมาจนครบทุกจุดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการถัก X วนไปจนถึงหลักแรกที่เราได้ทำการขึ้นต้นเลยนะคะเมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ C ที่ X หลักแรกเลยค่ะ จากนั้นตัดไหมเหลือปลายไว้เก็บงานด้วยนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับแขนเสื้อถ้าต้องการเป็นเสื้อแขนกุดก็ถักเก็บขอบแบบเดียวกับคอเสื้อได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาถักแขนเสื้อกันค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่8นะคะ C ที่โซ่หลักแรกค่ะ ตามด้วยโซ่4พัน2ครั้งนะคะ ปลดทีละ2 2ครั้ง ทำซ้ำอีก2ครั้งค่ะ จากนั้นรวบ มาได้1กลีบแล้วนะคะ โซ่5ปลดหัวเข็มออก นำมาเชื่อมต่อกับตัวเสื้อนะคะ เราจะเชื่อมต่อที่จุดใต้รักแร้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ ตามด้วยโซ่5ทำกลีบต่อไป โซ่3 X โซ่3ทำกลีบต่อไปนะคะ โซ่5ปลดหัวเข็มออก เกี่ยวไหมที่ แทงหัวเข็มลงที่จุดเชื่อมต่อนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ โซ่5ทำกลีบต่อไปนะคะ มาได้4กลีบแล้วนะคะ โซ่18ขึ้นดอกใหม่ค่ะ 4ที่โซ่หลักที่8ทำกลีบแรกเหมือนเดิมเลยนะคะ โซ่5เชื่อมต่อ ที่จุดเชื่อมต่อนะคะ โซ่5โซ่3 X โซ่3ทำกลีบต่อไปค่ะ โซ่5แทงลงที่จุดเชื่อมต่อนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านโซ่5เมื่อได้4กลีบแล้วเราก็ขึ้นดอกต่อไปเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ
ตอนนี้เราถักมาจนถึงดอกสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ อันนี้ดอกแรก เราเชื่อมต่อที่จุดเชื่อมต่อนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านโซ่5ทำกลีบต่อไปค่ะจากนั้นโซ่5นะคะ แล้วเราจะทำการถักวนกลับไปจนถึงดอกแรกที่เราทำการขึ้นต้นเลยนะคะ